สวัสดีใน FC ท่านผมก็เห็นพี่เอกทำอยู่ตั้งนานเนาะไม่ถึงไหนสักที
หึ
นี่
โอ้
ก็ไม่บอกอ่ะ
โอ้ยมีของดีไม่บอก
เลยงง
นี่เลยเอานี่เลยโอ้น่าจะยาก
ยากยากผ่าครึ่งอย่างเดียว
ใช่
ผ่าผ่าผ่าเลยมา โอ้โห มาขอใช้
พิธีกรนะคะมี
ปล่อยให้
นี่ของดีก็ไม่บอก
ไฮเทคนะ
ปล่อยให
ปล่อยให้พี่เอกใช้มีดพระ
้กี้ต้อง งมงมสาว
ยังไงอะ
ตั้งนานนะ
กดกดก่อนกดข้างๆเออ
ๆนี่ป่ะ
เพิ่งมีของดีออกมาโชว์นะ
ให้งมงมสาวๆ
ให้มันโดนหินนะ
วันกูครับวันกูนะบ๊ายบายนะจ๊ะ
โอ้ยังก็
บัตรยักษ์นะจ๊ะ
โอ้โหมันก็ดี โอ้ย แล้วก็ให้เรา
ไม่ได้อยู่ตั้งนานไปตัดไปตัดไม้อยู่ขาแห้ง
เอ้ย
ตัดไม้อยู่ขาแห้งมันไม่ใช่เข่าให้เจ้า
หมด เบิดแห้งทีละพี่น้อง
อย่าไปตัดกระถินนะคะ
โอ้ย
ห้ามอย่างเดียวคือต้นกระถิน มันไม่ได้เลยมันแสลงช่างพง
กระถินนี่จำจนตาย
เป็นยังไงแถวเบิด
ใช่ถ้าเกิดตัดปุ๊บช่างพงไปเลยนะเนี่ย กลับบ้านเลยนะเนี่ยไม่ไม่อยู่ร่วมงานเลย
ว่า
เดี๋ยวจะเป็นผู้สุสมรู้ร่วมคิด
ทิมเลยแหละ
ป้าทีมเลยดิเมื่อกันก็เด้อกูไม่อยากเห็นภาพดิ
ทิมทิมทิ้งสีสหายแล้ว ไม่เอาแล้วอะนะ ไม่อยากให้ภาพเก่าๆมันผุดขึ้นมาในสมอง
เออเจ้า
เอาอีกแล้วเอาเอาอีกแล้วเอาบอก
คือสิเป็นแบบว่า
ร้อนไปอีกนาน
คือสิบ่อยากกระถินเลยเนาะแต่ตามบักฮุงก็คือสิเอาเม็ดกระถินออกเลยเนาะ
กินอยู่แต่เขาไม่อยากให้ นี่ FC ก็ตีแบบนะท่านผู้ชม
กินอยู่แต่เขาไม่ไปเก็บไหมพี่
นั่นแล้วมันมันตะแหลงไงเห็นแล้วก็บ่อยากเขากระถินแล้วนะ
เอาเสียมจกนะไม่ได้เอาลงมาบ่
อืมเอาเอานะอันนี้ไอเดียชาแนล
ทางนี้ชาแนล
นี่ไอเดียเหรอ
ไม่ใช่ไอเดีย
ฮะ เนาะน่าจะใส่ช่างนี้ไอเดียชาแนลด้วยนะ
เออ เออ
ภาคสอง
นี่ผม เนี่ยผมไอเดียไอเดียชาแนลอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ผมไอเดียคนเดียวก็พอแล้ว
เดี๋ยว
พอนะพอนะ
คนเดียวได้เขาไม่ให้ใจนามสกุลด้วยนะ
อย่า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 ไอเดียเยอะเกินนะ
เดี๋ยว เอา
ทำไมเอาเอาเอาเท่ากันบ่
เลย
สี่สิบเซนบ่
เออนั่นแหละ
ฮะ
เดี๋ยวฮะเอออ่ะเดี๋ยวปั๊บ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 
เอานี่แหละ
อ่ะ
สวยลอยลอยลอย
ช่างนี้
เอาเรื่อง
ช่างนี้ชาแนล
ฮะ
พี่เองเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่มีนามสกุล Channel กับเขาเนาะ
ไม่เอา ไม่เอา เราชอบ CU
พี่เอก
จ๋า
เว้นวรรค
ไอกี้ C U เอก
จ้า
CU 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 ว้ายยังไงก็ไม่รู้ชื่อนี่ดีดีเอานั่งร้านมา
เรื่องพูดมาก็เยอะพูดเลย
หืม
ช่างนี้ไอเดียชาแนลเนี่ยมือเดียวไอเดียมือเดียว
พูด
ทนไม่ได้
ซอยนี้
อืม
เออซอยนี้ติดฝาสลาได้บ้านนี่
นะ
น้องบ่ได้ต้องการอิหยัง
ไอ้ยะ
โอ้แม่งไปเอ้ยพอเถอะเสียงเกินไป
ทางไหน นี่บอก
เอาเลยเอาเอาเอาคนออกก่อนแล้วก็ออกไปยิง
ข้างหลังคุณบอก
ปลาสลา
หนูหนูดูใน TikTok พี่ไทโต้เขากำลังฮิตเพลง เมียบ่ได้แต่งคนนี้นะแม่
โอ้โอ้เสียงนะเกินไปเสียง
อืม
ไม่น่าทำยูทูบเลย
มันจะเกินไปแล้วนะ
ไปเปิดซิงเกิลเลยไป
ไปเปิดซิงเลยบ่
ซิงเกิล
เปิดสิ่งเลย
ซิงเกิลนะ
ไปเปิดอัลบั้มแล้วเนาะ
เออ
เอ๊ะเอ๊ะในเจ้าจะตอกทางในมันสิเป็นหลุม
โอ้ยบัดแล้วเราปูนมาเราค่อยถอดออก
ไปมาไปเลย ไปเลย ไปเลยหน่อยไม่มี
บ่
เออมันตามสูตร
ปัญหา
ตามสูตรใช่ไหม
ปูนมาเราก็ค่อยถอดออก
ตามสูตรที่เคยปฏิบัติมา
เอาสิบหกกิโลศูนย์
ห่างไรเอาห่างไรเอาเข้าไป
สูตรที่เคยปฏิบัติมาน่ะนะ
เอาน้ำมาเลย
ใกล้ๆ
เห็นบ่ล่ะ มันถ้าได้ถอดมันออกแล้ว เห็นบ่
เออ
รวดเร็วทันใจ
เออ
ดุดันไม่เกรงใจใคร
โอ้ย ไม่รู้จะตอกใส่อะไร
ว่าว่าท่านได้จบคลิปซ้
เดี๋ยว ไอ้ดูไอ้ลุงเลย
ฮะ
ทำรุมไหมเกาะน้ำสักนิด
เออมันตอกบ่เขา
เออทำรุมนี่
ำมันแน่นเกินเนาะ
ดูก่อน
อ่ะให้
ทำรุมจะจอดข้างข้างทำรุมหนึ่ง
มาขึ้นมา
ต้องต้องมีต้องดี
มันสิได้ให้เฮาบ่นี่
มันเอาจามัน
มันสิได้ให้เฮาบ่นี่เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
มีมองยิ่งบ่
อ่า
มีหมูยิงให้เฮาบ่นี่
ที่บ่ได้เชื่อม
อ่า
บ่มีกับ
ข้าน
โอ
ไส้เล็กเข้าไปด้วย
เออ้เชื่อมเล็กต่อไป
ไม้ฟ้าบ่
เด้อมันสิหักนะ
ตั้งแต่นั่นตั้งแต่ติดใส่
เอาใส่ฟ้าเชื้อราไปเลย
ขึ้นมา เดี๋ยว
ใส่ฝาเชื้อราใน FC
เชื้อรา
เชื้อรา
ขนาดยังไม่ทำขึ้นเชื้อราแล้ว
เอาไอ้ที่ยังไม่แกะเอาไปเปลี่ยนร้านมันได้ไหม
มันเชื้อรา เชื้อรา เชื้อรา อ่านชื่อไม่ถูก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนี้นะคะ
เอาแล้ว
เฮ้ย ใส่สองดิไป
เอาเอาหางขึ้น
โอเค
เอาดูดิ ดูดิ
จงกดนี่ขึ้น
แก้ว
สวยไหม
สวยไหม
เดี๋ยวสวยอืม
ดูนี่ยกดากขึ้นอีกจังหน่อย
ด่าใคร
นี่ยกด่างไหมลุงนี้
เออ เออไม่ใช่ดากลูกนี้ดากไม้
น่ะ
อืม
ก็ยกไปเรื่อยเลยตรงนี้นี่ก็ได้
ด่ามุ้ย ด่ามุ้ยเหรอ
ก็มีอารมณ์ขันเกิน
อ้าวเขามีลูกคุณซีเนาะ
ให้ช่างพงยกด่างไหม
เออยกพกช่างพงก็ยกดากด้วยแล้วกัน เออ นั่นแหละไป ดีแล้วแหละถึงถึงได้อยู่ด้วยกัน
เจ้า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 
เอาพี่เอกเต้นทีนี้ต้องยกดากเสร็จเออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นคราวสำหรับวันนี้ใน
สวย
FC ไม้ฝาติดแล้วพี่น้องอ่าด้านข้างนะครับ โอเคครับผมก็ลุยกันต่อนะฮะรออคุณก็ได้นะ สวัสดีครับผม